ในที่สุดก็เก็บตังค์ได้ครบ เก็บเหรียญดิ เอาใหม่ ในที่สุดก็เก็บเหรียญได้ครบ 60,000 สักที ที่จริงมันมีอีเวนต์แพ็คการ์ดอะไรนะ Good and Evil เข้ามาได้สักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งเก็บ ตังค์ได้ครบ 60,000 ก็เลยจะมาซื้อไอ้การ์ดอะไรนะแพ็ค Good and Evil เนี่ยมาเล่น ช่วงนี้เห็นคนเล่นเยอะเลย แล้วผมคิดว่าแบบจะเก็บเล่น deck อะไรนะ Kanihime ซากุระ แล้วก็อะไรอะไอตัวดอกบัวจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ชั่งใจว่าตัวสุดท้ายจะเอาฮังกังหรือจะเอาโซโยดี แต่คิดว่าน่าจะเอาฮันกังนะ เพราะว่าโซโยมันไอเนี่ยมันต้องการ์ดหมด deck ถึงจะเก่ง แต่ว่ามันมี Kanihime อยู่ไง การ์ดมันไม่น่าจะหมด deck ง่ายๆ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะ อ่ะ เราเริ่มซื้อเลยนะราคา 60,000 เอ้ย ในราคา 600,000 บาทก็50 แพ็ค ที่จริงผมจะมานั่งเปิดดูว่าอะไรผมจะได้การ์ดใบเดียวเลยที่มาเปิดแพ็คเนี้ยคือ SSR ของคานิก็คืออะไรนะ Young Smarter Help Me ผมจะเอาการ์ดใบนี้ การ์ดเอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้ดีมากหรอกมันแค่อะไรนะ ใช้การ์ดแล้วก็ rebound การ์ดขึ้นมาบนมืออีกหนึ่งรอบแล้วก็ใช้อีกรอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เอฟเฟกต์มันไม่ดีแบบที่ผมอยากได้คือมัน ดูการ์ดมัน เขืออายนะ มาตอนนี้เรามีการ์ดแพ็ค Good and Evil 56 ใบเอ้ย56 แพ็คนะ แต่เราจะไปเปิดแพ็คที่มันเหลือค้างไว้ก่อนอันเก่าๆก่อน อ่ะ speedrun อ่ะโอเคแล้วก็เปิดการ์ดแพ็คครบทุกแพ็คแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่พักทุยแพ็ค Good and Evil ที่เราซื้อมานะ ก็คือเรารับประกันแน่แล้วว่าเราจะได้ SSR 2 ใบแน่นอน เพราะว่ามันมีการันตีไว้แล้วว่าถ้าเกิดเปิดครบ 25 แพ็คมันจะได้ SSR 1 ใบแน่นอน ผมคาดหวังไว้นะว่าจะได้SSR ไว้ใบหนึ่งคือ Young Smarter Dakete ของ Kanihime นะ เรามานั่งดูทีละใบกันเลย อันถ้าไหนได้ผมจะ slow ให้ดูแล้วกัน อ่ะ เริ่ม speedrun ครั้งที่ 2 ที่ทำ speedrun นี่ไม่ใช่หรอกคือเปิดตั้ง 50 กว่าใบเลยนะเอ้ย50 กว่าแพ็คเลยนะเว้ย คราวนี้มาแล้วคราวนี้มา SSR เปล่า SSR ป่ะเนี่ย อ๋อโอเคใบนี้ก็ดีไม่ได้แย่ ฮะ อะไรอ่ะ SSR ของโอโดคุโระอ่ะ ได้ SSR ตัวอะไรมาเนี่ย Can be played when defeat ร่างพัฒนา โอเค คราวนี้ไม่ละ จะได้ SR อีกสักรอบใบหรือเปล่า ไม่น่าพูดเลยเกลือ โทษเลยตั้ง40แพ็คเมื่อจะเปิดหมดเนี่ย คราวนี้ไม่แล้วฮะ ผมคาดหวังอยู่นะว่าจะได้ SSR เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองไม่พูดอะไรสักคำดูนะเผื่อมันจะได้ หรือจะได้ SSR ของจิ้งจอกเก้าหางวะ อ๋อ SR อยู่ อุ้ย ไม่พูดครับตานี้เดี๋ยวจะได้แต่เราพูดไปแล้วนี่ SR ก็ดีนะแต่มันเหลือ25แพ็คก็ดิ แสดงว่าในช่วงนี้ต้องมีการได้ SSR แน่นอนแต่ไม่รู้ของใบของใครนะ การ์ดใบนี้ก็โกงการ์ดใบนี้ก็โกงอยู่นะ อ่ะไปต่อดูดิวันนี้จะได้ Kanihime ไหม มันจะได้ SSR 2ใบจริงๆใช่ไหม เหลืออีก10แพ็คนะ Kanihime ครับ SR ให้เราสักใบก็ยังดี ใบสุดท้ายถ้าไม่ใช่ Kanihime นะ ตัดเข้าสรุปได้เลย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสรุปผลกันละ สรุปก็คือ เราไม่ได้ทั้งการ์ด EVO ของ Kanihime แล้วก็ไม่ได้ทั้งการ์ด SSR ของ Kanihime เลยนะ ไม่เป็นไรเรายังพอมีวิธีอยู่ กดซื้อดีครับ มีคูปองตั้ง11,000ซื้อสบายอย่าเป็นไร ซื้อ2ใบได้ด้วยนะ แต่เราเจียนมาให้ใบนี้ดีกว่าใบหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ กับการ์ดของ Kanihime SSR ยัง Master Save มีนะ ก็เดี๋ยวไปนั่งชั่งใจดูก่อนว่าไอ้ 5,700 คูปองที่เหลือเนี่ย จะไปแลกเป็น SSR ของซูระหรือจะไปแลกเป็น SSR ของไอ้ตัวดอกบัว เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนจะคุ้มกว่ากันตอนนี้ก็ได้การ์ดมานะ ก็ ซายาระ ไม่เบะ แล้วเจอกันนะ